สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้จะมา เล่าถึงคุณประโยชน์ของการที่เราเก็บเหรียญ UT เนี่ยก็คือไอเหรียญที่ เราแข่งใน Ultimate กับคอม นะครับ ทีนี้ผมอยากจะมา เปิดการ์ดให้ดูดีกว่าว่าการ ใช้เงินตรงนี้บางคนก็อาจจะเอาไปซื้อตัวละคร หรือนักเตะที่ชอบเลยนะครับแต่สำหรับผม ไม่ ผมมาเปิดเจอไอ้ เขาเรียกว่า กล่องสุ่มการ์ดเนอะ กล่องสุ่มการ์ดซึ่งอันเนี้ยมันจะอยู่ในอันนี้คือที่เราได้ quest มานะครับซึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาเปิด แต่ทีเนี้ยเนี่ยมันจะมี store นะครับเราเลือกไปที่ browse นะครับผม เราก็จะมีนี่เห็นไหม Classic Pack Stadium เนี่ยถ้าเราจะ เนี่ยสะสมเงินตามนี้ก็ได้นะ เนี่ยเก็บแล้วก็จะมันก็จะได้ของเลยเนี่ยใครอยากได้เสื้อผ้าอะไรใหม่ๆทีมเทอมอะไรแต่ที่ผมจะเปิดใน promo pack นะครับผม โดยผมจะเปิดใน ตัวนี้ นะครับ ก็คือเขาจะได้5 item 5 rare เนี่ย ถ้าเกิดเก็บเยอะๆเก็บเยอะๆก็แล้วแต่เลยนะครับเนี่ยพวกนี้ก็จะแบบ ขั้นสุด เนี่ย83 item คือ83 rare เลย เขาก็จะบอกอยู่นะครับเนี่ย ก็คือ contain ทั้งหมดเนี่ย80 rare Gold Player นะครับก็คือได้ผู้เล่น ระดับ80ขึ้นแน่นอนแล้วก็2นะครับการันตีเลยนะครับที่จะได้ rate ที่86หรือสูงกว่า เนี่ย แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะ ยืมตัวผู้เล่น1หรือ2ในอีก14เกมนะครับ ทีนี้ผมจะมาเนี่ยเปิดแพ็ค basic เริ่มต้นซึ่งเนี่ยเขาก็จะบอกอยู่ว่า ได้การันตีแน่นอนก็คือ2 Gold Player นะครับแล้วก็1 loan เลือกนะครับระหว่าง2 Player ที่พลัง86ขึ้นไป แล้วก็1 Player เนี่ยที่จะเลือกที่เป็น base ของ Hero Loan ก็คือเหมือนยืมตัวผู้เล่น ระดับแบบเทพๆอ่ะ2ตัว นะครับ มันไม่เห็นหรอกเดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูเลย โอเค กดสี่เหลี่ยมนะครับ get pack yes แน่นอนครับมันเปิดเลย เปิดเลยครับ มานี่เห็นไหม มันจะได้แน่ๆเลยนะครับก็คือ ตัวผู้เล่นระดับ ทองที่มันเป็น rare เนี่ย2ตัวตอนนี้เขาบอก นะครับแล้วก็ เนี่ยเราสามารถที่จะ ได้ pick player อะ pick ผู้เล่นเนี่ยระดับแบบ86แล้วก็อีก2ตัวที่เป็นตัวระดับตำนาน อ่ะเดี๋ยวมาดูกันผมเก็บไปก่อนนะ2ตัวทีนี้ผมจะมากดอันนี้เลย นะครับ1หรือ2เลือกเอา เนี่ยเลือกเอา จะเอาใคร แน่นอนครับผมเลือก Go โอเคเลือกมาแล้วก็จะได้7แมตช์นะครับเขาจะเขียนอยู่ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นการเลือก ตัวละครเนี่ย พิเศษ นะครับ2ตัวเลยเนี่ยจะเลือกใครนะครับระหว่างกองหน้าเป็น ก็แล้วแต่ไอ้นี่นะอันนี้ผมว่า ผมไม่เอาผู้หญิงอะ เพราะว่าผมขาดกองหน้าอยู่ แล้วก็ได้7แมตช์ทั้งหมดนะครับเนี่ยเห็นไหม คุ้มนะเนี่ยแล้วก็ได้ตัวระดับตำนานเห็นไหม เนี่ยแวนเดอร์ซา เนี่ยกองหน้า โอ้ยผมเอาแวนเดอร์ซาดิ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าใน7ตาเนี่ย เล่นแล้วก็เล่นเลย หมายถึงว่า มันจะหมดไป แล้วตัวที่ต่อสัญญาไม่ได้ นะครับผม อ่ะทีนี้ คร่าวๆก็มีเท่านี้ทีนี้ผม คลิปนี้ก่อนที่จะปิดคลิปนี้ผมแถมให้นิดหน่อยเป็นการเปิด เขาเรียกว่าอะไรแพ็คที่ผมเล่น ผ่านในวีคที่แล้วนะครับผม นี่เห็นไหมโหใน CM ตัวใหม่เว้ย โอเค แล้วก็ มาเปิดแพ็คต่อไปกันเลยดีกว่า อันนี้เขาเรียกว่ารายสัปดาห์ที่ทุกคนเล่นตามแรงค์อ่ะแล้วแต่เขาจะให้ ไอเนี่ยการ์ดฟรีพวกนี้มาเราก็มาเปิดเล่นนะครับสำหรับใครที่ ตัวละครน้อยหรือว่าที่อยากจะแบบปั้น ให้เคมีอะไรทุกอย่างมันตรงกันเนี่ย ตัวนี้ผมก็ได้ซ้ำ มาขายไปเลยเนี่ยได้216คอยคืนมาเนาะ แล้วก็นี่30 item 18 rare นี่แพ็คใหญ่ครับแพ็คใหญ่ โอ้ยตัวจากปารีสแฟรงค์เชอร์แมนนะครับผม เฮอร์นันเดสครับผมมา กองหลัง นี่ โอ้ดูสิ เนี่ย ได้ผู้จัดการทีมคนใหม่เว้ย เนี่ยแล้วก็จะได้พวกไอ้ เนี่ยได้อะไรต่างๆก็ เก็บเอาไว้เลยนะครับ R2 แค่นี้เองครับเรา เตะประจำแมตช์ไปเนี่ย ผมจะทำให้ดูเตะที่เขาเรียกว่าเตะประจำแมตช์เนี่ยก็คือ เราเลือกไปที่ Squad Battle เนาะ สำหรับใครที่ยังไม่ต้องเล่นกับคนนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะ เราจะ earn เนี่ยเราจะได้ point ตามเนี้ย เก็บไปก็เล่นตามนี้ไปเนี่ยเราก็ได้ point เนี่ยพอ point level เราได้เยอะเนี่ยเราก็จะ up rank พอ up rank เสร็จเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้ของ แล้วในแต่ละแมตช์ที่เราชนะเนี่ยเราก็จะได้พวก coin นะครับหรือเหรียญ UT เนี่ยของเกม เอาไว้ไปเปิด กับเนี่ย เอาไว้เปิดอย่างที่ผมบอกอะเปิดพวกไอ ตัวละครที่ผมเปิดไปเมื่อกี้ เนี่ยแล้วเราก็เอามาเปลี่ยน เราก็จะได้เล่นทีมที่แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ไปเรื่อยๆ ทุกสัปดาห์ ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่สำหรับ สายฟรีนะครับ อย่างผมอย่างเพื่อนๆอีกหลายๆคนที่อาจจะเอ๊ะกูจะเอาตัวละครไหนๆมาเล่นดีอะไรอย่างเงี้ยก็ ยังไงก็ ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ ง่ายๆ week ละหมื่นหมื่นโกหรือใครเมื่อกี้อย่างผมมี 20,000 เมื่อกี้ผมจะเปิดอีก10,000ก็ได้ นะครับ มันก็จะได้นักเตะมาเพิ่มขึ้น แต่ว่า ผมเอาไว้ก่อนถ้าเกิดว่าผมเล่นเนี่ยหลายๆวัน7แมตช์มันแป๊บเดียว ผมก็ไปเปิดอีกแล้วค่อยเล่นอีก แล้วก็พอเรา ตัวผู้เล่นเราเช่าหมดแล้วเนี่ย โอเค เราก็เล่นธรรมดาต่อได้เลยนะครับผม ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็ถ้าใคร สงสัยหรือว่าถูกใจ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมนะครับ ก็ผมมีคลิป มากมายนะครับ เกี่ยวกับFC 2024 ก็ฝากไปดูด้วยนะครับผม มีตั้งแต่การเล่นรีวิวนี่เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมว่าจะทำ ระบบเขาเรียกอะไรที่เขาเรียกว่าผู้จัดการทีมเนาะยังไม่ได้เล่นเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเอาผู้จัดการทีมมาฝากว่าเล่นยังไง ผมก็ยังเล่นไม่เป็นนะ เดี๋ยวก็แบบเริ่มไปพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ